สำหรับเพื่อนท่านใดที่เทรด Blitz กับ Exnova นะครับต้องสนใจสูตรนี้ครับนั่นก็คือสูตรล่อไข่หามังกรเป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยครับและสำหรับสูตรล่อไข่หามังกรนะครับมันมีอยู่2แบบครับคือมังกรเขียวและมังกรแดงนะครับมาดูครับมังกรคอเป็นอย่างไรครับมาดูตรงนี้ฮะ มันก็คือ pattern up trend นะฮะได้แก่แท่งกราฟสีเขียว3แท่งครับมังกรเขียวจะปรากฏมานะครับเมื่อปรากฏปุ๊บครับเราจะล่ามังกรครับโดยการใช้ pattern นี้ครับเราเรียกว่า pattern sideway หรือ pattern ปิงปองนะฮะเมื่อออกเป็นกราฟสีเขียวครับเราจะเริ่มต้นจากการทายแบบ call ไม้1นะครับแล้วก็ไม้2แบบนี้นะฮะไม้3และไม้4สลับกันฮะเราเรียกว่า pattern ปิงปองนะครับแนะนำว่ามีประมาณสัก6ไม้นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างครับเลยเขียนแค่4ไม้นะครับมาดูอีกมังกรหนึ่งครับเราเรียกว่าสูตรล่อไข่หามังกรพุธครับหรือมังกรแดงนั่นเองนะฮะมังกรแดงครับเพื่อนๆก็รู้กันอยู่นะฮะว่าเป็น downtrend นะครับได้แก่กราฟแท่งสีแดง3แท่งติดกันครับมังกรแดงปรากฏนะครับเจอแบบนี้ทำยังไงแน่นอนครับเราก็จะล่ามังกรแดงครับโดยการใช้ pattern sideway นะฮะมันจะเป็นแบบนี้ครับไม้1เป็นแดงไม้2เป็น call นะฮะไม้3เป็น put ไม้4เป็น call นะฮะแนะนำว่ามี6ไม้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ คำถามก็คือว่าแล้วเราจะใช้อินดี้อะไรล่ะในการหามังกรนะครับแน่นอนครับเราจะใช้ตัวนี้ครับเป็น indicator ที่เรียกว่า Parabolic SAR นั่นเองนะฮะก็เซตเป็น 0.04 และ 0.2 ครับตรงนี้แหละครับมันคือไข่ครับเพื่อนครับมาดูฮะอย่างนี้ครับนี่นะฮะ มันเป็นจุดสีฟ้านะฮะ3จุดอย่างนี้นะครับเราเรียกว่าไข่มังกรนะครับเราก็ล่อไข่นะฮะโดยการที่เรียกมังกรมานะฮะมังกรแดงโผล่มาปุ๊บนะฮะเราก็ใช้ pattern sideway ในการล่ามังกรแดงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดครับ จุด SAR มันอยู่ข้างล่างครับแล้วก็กราฟเขียวอยู่ข้างบนฮะก็เป็นว่าไข่มันอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะมังกรเขียวจะปรากฏครับเราก็ล่ามังกรเขียวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าสูตรนี้ทำกำไรอย่างไรเดี๋ยวเราไปหน้าแอป Exnova กันเลยครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แอป Exnova เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะวันนี้เราต้องเซตกราฟเป็น5วินาทีแท่งเทียนก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น Ethereum กับ USD นะฮะในการเทรดวันนี้นะครับ อันดับแรกครับเราเซตตัว indicator ก่อนนะครับตรงนี้ฮะยอดนิยมนะครับเพื่อจะเอาไข่มังกรมาล่อมังกรนะครับนี่นะ Parabolic SAR ครับเซตที่ 0.04 ไปเลยนะครับแล้วก็ 0.2 นะครับสมัครใช้งานนะครับ สังเกตครับถ้าเกิด SAR อยู่ข้างบนครับกราฟส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับเราจะจับมังกรแดงนะครับถ้าเกิดเป็นสีเขียวอยู่ข้างล่างนี่ครับแล้วก็เขียวอยู่ข้างบนฮะสังเกตฮะว่าเป็นมังกรเขียวนะครับ ตามนี้ฮะอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นลงทุนเลยดีกว่านะครับเซตไว้ที่101ครับรอมังกรเขียวฮะ ผมว่ารอแท่งนี้ก่อนนะ ไม่มาละนะฮะไม่ทันครับเพื่อนครับรอมังกรแดงครับแท่ง1แท่ง2ครับ แท่งที่3มาเนี่ยจะเตรียมจับมังกรฮะมังกรแดงนะครับ แดงไหมแดงไหมแดงครับแดงครับจับมังกรแดงครับ มังกรแดงมาแล้วนะฮะรอไม้2รอไว้ครับ ผิดครับนะเป็นปิงปองนะเรา set pattern ปิงปองไปนะครับ ลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับเรียบร้อย1 win แล้วนะครับโอเคครับกลับไปที่ไม้1ใหม่นะครับ รอเวลานิดนึงครับผมเล่นประมาณสัก3 win แล้วกันนะฮะรอดูว่ามังกรมันจะโผล่มาเร็วหรือเปล่านะครับเมื่อกี้นี้เราจับมังกรแดงไปแล้วนะฮะตัวหนึ่งนะครับ รอดูฮะ เพื่อนๆไม่เข้าใจยังไงนะครับสามารถที่จะทดสอบลงทุนได้ก่อนนะฮะโดยที่คลิกไปที่ลิงก์ของนิรนามเทรดเดอร์นะฮะตรงหน้าโปรไฟล์นะครับเป็น Linktree นะเพื่อที่จะเปิดพอร์ตแล้วก็ไปใช้บัญชีทดลองในการทดสอบลงทุนก่อนนะครับลองดูครับมาแล้วฮะมังกรเขียวมาครับเพื่อนครับลองดูครับ ไม้2ครับเซตปิงปองไว้แล้วฮะ เสียครับไม้2ครับลงที่พุทธครับ ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับลงไหมลงไหมลงไหมเรียบร้อยครับจับมังกรเขียวได้แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมเล่น3 win แล้วกันนะขำๆนะครับ ลองดูครับใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามนิรนามเทรดเดอร์ส่วนตัวได้นะครับ มังกรเขียวตัวที่2ครับแท่งมาฮะมาฮะอีกสักแท่งหนึ่ง จะเป็นตัวที่3ให้เราจับครับ ไม่มาครับแม่นะฮะรออีกทีครับ รออีกทีฮะตอนนี้มันน่าจะกลับตัวนะฮะอย่าลองดูก่อนนะฮะเขียว1นะฮะต้อง3เขียวนะ3เขียวเป็นมังกรเขียวนะครับเพื่อนครับ2เขียวละนะฮะลอง2เขียว มาแล้วมาแล้วมาแล้วจับเลยนะฮะเอา pattern ปิงปองครับ ไม้1มานะฮะ เสียไปไม้2ครับลงพุทธครับ ไม้2ลงพุทธครับ ลงพุทธครับเป็นไง จับได้ไหมเรียบร้อยครับเพื่อนๆไปลองใช้กันนะฮะสูตรนี้ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ชัวร์เนี่ยทดสอบบัญชีทดลองก่อนได้นะครับอย่าลืมนะฮะจิ้มโปรไฟล์ของนิรนามเทรดเดอร์เพื่อเปิดบัญชีทดลองเอานะครับ